สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกคนเด้อ มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพนคือเก่าเนาะ เฮาก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าหั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เฮามาแต่พาน้องแพรอาบน้ำ เฮาสิไปเอาหมากโมเนาะ หมากโมกะหน่วยเดียวหั้นแหละ แล้วกะสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนาหั้นแหละ ผักกระโดนพ่อแม่พี่น้อง ผักกระโดนงามๆ มีแต่ยอดอ่อนๆ เนาะ ผักกระโดนขาว กล้องก็อยากมืดๆ เด้ กับลาบกับก้อยนี่แซ่บได้นี่ ผักติ้วผักต้าวเนาะ หลายคนก็บ่ฮู้ หลายคนก็ฮู้ เฮาก็บ่ได้เอาดอกพ่อแม่พี่น้อง เอาไปก็บ่ฮู้ว่าสิกินกับอีหยัง ผู้น้องแพรวย่างก่อนแหละ กับเด็กๆ เพิ่น นากะบ่แม่นนาทาม หรือว่าบ่แม่นนาลุ่ม มันเป็นนาแบบโนนๆ ลุบๆ หั้นแหละ บ่มีน้ำเนาะ น้ำบกหมดแล้ว แห้งแล้ง ฝนตกตั้งแต่มื้อนั้นก็คืออยู่ มีน้ำอยู่ แต่สองสามมื้อต่อมาก็ดินกลืนกินเบิด เพราะว่านาเฮาก็ปกติต้องแบบตกแบบดุๆ ซ้ำๆ ติดๆ กัน 3-4 คืน จึงได้มีน้ำหงแถวนี้ นั่งเฮ็ดหยังลูก ตากล้าเพิ่นก็อยู่ทางพุ้น เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งตากล้าเพิ่น สวนหมากโมทางใด อันนี้บ่ อันนี้บ่หมากโม อ้าโธ่ กำลังสิถามเพิ่นว่า นั่งเฮ็ดหยัง <laughs> ได้ว่านั่งเฝ้าหมากโมมาฮอดก่อน นั่งเฝ้าหมากโมหน่วยเดียวนี่ ก็เดียวว่าเป็นสวนซะดอก หมากโมเหง้าเดียว ข้ามาจึงเอาบ่
เอาโลด
ข้ามาจึงเอาก็ได้ เฮายังสิลงพู้นอยู่ หมากโมก็ข้ามาจึงสิเอาเนาะ เพราะว่าเฮาสิเลาะเบิ่งตากล้าตาม่งอยู่ ตากล้าก็บ่มีน้ำ แห้ง หากะออกงอก หากะอันส่ำข้อมือหนึ่ง สองข้อมือนี่แหละ โอ้โห แดด ความแดดที่เงาชัดเลย นี่แหละตากล้าพ่อแม่พี่น้อง หากะออกส่ำนี่แหละ ไปย่าง
แดด
บ่มีน้ำ เดี๋ยวตกคัน
หอมใบเตย
หอมใบเตยในไส หอมก้านี่แล้ว
บ่แม่น กลิ่นคือใบเตยนี่แหละ
เด้ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวบ่อึดแถวนาเฮา แต่เฮาบ่ได้หา ค่ำแล้วเนาะ มีแต่สิเมือแล้วนี่ นี่ อันนี้ก็ตะกร้า โอ้โห <laughs> เกือบเหยียบตะกร้า ตะกร้าแล้วแพรวนี่ <laughs> ต้นคันมาคิดว่าหญ้าอะไรอันนี้ค่ะ เพราะว่ามันมีขี้เหยื่อหลายเด้ มีอันขี้เหยื่ออันนี้แหละ ขี้เหยื่ออันลำกล้านี่แหละ ย่างมางุบๆ ว่าสิผ่าเลยแหละ แหนมเบิ่งตัวนี้มันเขียวๆ ตัวนั้นน่ะทรงสิบ่แม่น เกือบเหยียบ น้ำบ่มีน้ำ ระวังงูทหารเด้อ ไม้ตายทับหัว กอหน่อไม้ก็อยู่พู้นแหละ อยู่ลุ่มพู้นแหละ กอหน่อไม้บง คันหากัน พอได้กินอยู่ดอกเนาะ พอได้แกง น้องแพรวเพิ่นสิมาต้นมะเดื่อ ต้นมะเดื่อ เอาไปกินตำเมี่ยงนี่แซ่บ เมี่ยงหัวสิไค เมี่ยงลำข่า หมากเดื่อน้อย โอ้ย เมื่อย หมากเดื่อน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ต้น คิดว่ามันสุกเลย พอดีกินเลยส่ำนี้ หมากน้อยๆ พอดีส่ำนี้ก้อย พอดีกินกับตำเมี่ยง ตำเมี่ยงกินก็แซ่บเสยแหละ กอหน่อไม้กอเดียวนี่ ขุดถมไว้ เพราะว่าให้หน่อมันออกพ้นขึ้นมา ต้นก็ใหญ่อยู่เนาะ เฮาก็คือสิบ่ได้เอาดอก เพราะว่ายามนี้มันก็ส้มอยู่ส้มกินก็หลายอยู่ หมากม่วงหมากหยังเนาะ อันนั้นก็สิเป็นหนองแหละ หนองบ่ได้เลิกปานใดดอก โอ้ยพี่น้อง คันน่ะก็สิเป็นกอหน่อไม้เนาะ อยู่เหล่าผู้จักดอกอีหยังขาวๆ เหล่านี่คือป่าแหละ ป่าเป็นห้วย แต่สาวแพนมักฮ้องว่าเหล่า ดอกขาวๆ แนมไปไกลๆ ก็เห็น บ่ฮู้ว่าดอกอีหยังเนาะ คล้ายๆ แบบดอกติ้ว แต่ก็บ่แม่น ต้นมะขาม ขามหวาน สิได้ย่างเมือแหละบัดนี้ เมื่อย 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 แดดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็บ่ได้มีหมวก กั้งคันฮ่มนี่แหละเมือ หนามก็หลายๆ นี่คัน มาเด้อแพรว มาเด้อ ฟ้าวเมือ ฟ้าวย่าง มันแดด ฮูกะปูกะหลายอยู่ที่ฮูกะปูนี่ ย่างต่อพ่อแม่พี่น้อง เหื่อไหลไคย้อยเลย โอ้ ออกมานามื้อเดียวก็เกือบตาย แดดเนาะ ถือเอาหมากโมขึ้นมาเด้อ บัดนี้เด้อ เอามาผ่ากิน หมากโมก็สงสัยต้นมันเกิดเอง เกิดเองแล้วก็หมาก ดอกกระเจียวก็คันดุหาก็พอได้กินอยู่เนาะ อยู่นาเฮามันก็แบบมีหลายกว่าอยู่บ้าน อยู่แถวบ้านเนี่ยคนหาหลาย ฮูกะปูก็มีแต่ฮูใหญ่ๆ แต่ว่ายามนี้บ่มีไผค่อยกิน บ่มีไผขุดแล้ว เพราะว่ามันเป็นยามฝน ฝนตกมามันก็บ่มัน หมากม่วงก็ดกๆ เนาะ หมากม่วงดกๆ จิโป่งหรือว่าจิหล่อก็กำลังออกเนาะพ่อแม่พี่น้อง กำลังเป็นโตน้อยๆ แต่ว่าเด็กน้อยนี่ เขาดุขุดแท้ๆ โตน้อยๆ เลิกๆ เด็กน้อยบ้านเฮานี่ก็ดุขุด จนได้ขั่ว บางคนก็ แต่ว่าเฮานี่บ่ดุดอกเนาะ โตน้อยๆ เลิกๆ คันบ่ให้มันแบบว่าโตใหญ่ๆ ใหญ่ๆ เป็นปีก บ่เป็นปีกก็ใหญ่กว่านี้เนาะ อันนี้มันหากะออก <sighs> เมื่อยขนาดเลย ทั้งฮ้อน ทั้งเมื่อย เหื่อแตกเหื่อแตน โอ้ เมื่อย ไปใส่นั่นน่ะ ฮะ เมื่อยอีหลีพ่อแม่พี่น้อง <sighs> ยังบ่ฮอดเถียงเนาะ เถียงก็อยู่ เถียงก็ไกล ฮอดเถียงแล้วพ่อแม่พี่น้อง เป็ดไก่ก็พอดีวนซนแซวอยากกินเหยื่อเนาะ เปลืองข้าวเปลืองฮำขนาด ไก่อยู่นานี่สิหลายกว่าไก่อยู่เฮือนเนาะ เพราะว่าเป็ดอยู่เฮือนไก่อยู่เฮือนก็เวลามันหลายเฮาก็จับออกมานา มันก็เลยหลายอยู่นา เยอะๆ อยู่ โอ้ มีแต่โตแบบส่ำกลางส่ำกลาง มีแต่ไก่ผู้เนาะส่วนหลาย พ่อเพิ่นกำลังเกืออยู่ เกือเป็ดอยู่ใน แล้วก็มาเกือไก่อยู่นอก ข้าวเปลือกข้าวสารปนกัน คือเฮาเกืออยู่เฮือนหั้นแหละ ก็เอาฮำนำเนาะ แต่บางทีก็บ่หวาดบ่ไหว มันกินหลายโพด ขายก็บ่ค่อยมีคนซื้อ เขาบ่ค่อยซื้อเนาะ เศรษฐกิจบ่ดีช่วงนี้แฮงแบบบ่มีไผซื้อ ซื้อก็โตถูกๆ โตบ่ฮอด 100 ซ้ำ โตกลางๆ ใหญ่ๆ เป็นบ่าวเป็นสาวนี่ก็บ่ฮอด 100 คันเป็ดได้ราคาดีอยู่ เป็ดผู้ใหญ่ แต่ว่าไก่นี่ถูกขนาด เขาหาซื้อไปขายต่อนี่โคตรแพง ยินน้ำมากินแน่แพว แพว ยินน้ำมากินแน่แพว เมื่อยเด้ ให้น้องแพวยินน้ำมากิน เมื่อยเนาะ เบิ่งพ่อเพิ่นเกือเป็ดเกือไก่ก่อนพ่อแม่พี่น้อง <sighs> ไผอยากกินต้มไก่มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตีกันอึกกระทึก เชื่อ พ่อกับแม่นอนนาตลอดเนาะ ตั้งแต่แล้วเกี่ยวข้าว นอนนาเลี้ยงไก่ ปล่อยงัวปล่อยควายสะดวกสบาย อยู่นาเจ้าของสบาย เอาเข้าบ้านกะมันกินของปลูกของฝังหมู่ เป็ดไก่ก็คือกัน เฮาก็เลยมาเลี้ยงอยู่นาเอา โตส่ำนี้บ่ฮอด 100 ซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถูกอีหลี ขายกันลุบๆ หมากมูฮ้อน หมากมูบ่เย็น กินบ่แซ่บ สุกเนาะหมากมูน่ะ หมากมูเกิดเอง หมากมูแบบมัน หมากมูเหื่อ มันบ่แม่นเฮาปลูก หน่วยมันก็บ่ใหญ่ปานใด มาผ่ากินก็สุกแดง มันถืกแดดมันฮ้อน เถียงเฮาก็โดนแล้วแหละ เถียงหลังนี่ กินโลด กินโลด โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้อง สาวแพนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อ บัดนี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดสั่นกระดิ่งหั้นแหละ สนับสนุนเฮาแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อให้เฮามีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมาให้เบิ่งในความโฆษณาเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ พ่อแม่พี่น้อง ไปก่อนเด้อ บัดนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็คำว่าสบายดี สวัสดีเด้อ